สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ วันนี้ส้ะแบ็ต แทรคเตอร์นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยการดูแลเรื่องระบบซีลล้อหน้านะครับ ของคานตรงนะครับ คานหน้าแบบตรงนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าการดูแลแบบผมเนี่ยจะใช้ได้แบบคานตั้งหรือเปล่าครับ คือการดูแลซีลเนี่ยก็คือ เราดูแลอย่าให้มันรั่วครับ คือวิธีของผมนะสไตล์ของผมก็คือ หนึ่งครับ ผมจะฉีดน้ำประจำนะครับ จานล้อก็ฉีดน้ำในร่องซีลตัวนี้ สมมติผมไปทำงานป่าดินมาครับ ผมจะฉีดทุกตอนเช้านะครับ ที่ว่าเป็นดินทรายนะ ผมรู้ว่าดินทรายก่อน แต่ว่าเป็นดินแบบธรรมดาก็2-3 วันครั้งนะครับ ซีลผมจะฉีดที่ร่องบ่ามันจะฉีดผมฉีดน้ำหมดครับ แต่กิจวัตรผมต้องทำทุกวันนะครับ ในการดูแลเพลาหน้า ก็คือการถ่ายลมนะครับ คือเพื่อนๆนึกออกไหมครับว่า คานหน้าเนี่ยเราจะใส่น้ำมันแค่9 นาฬิกานะครับ คือครึ่งหนึ่งประมาณนี้เวลาเราเติมแล้วอยู่แบบครึ่งนึงมันก็จะไหลออกมา คือมันจะมีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ เรียกเวลาการเกิดการปั่นเนี่ย มันจะมีอากาศอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับตัวดีทำให้ซีลเราแตกซีลเรารั่วนะครับ คือเราทำงานตอนเย็นๆเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เราทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็เรามาลองมาคลายน็อตตัวนี้ตอนเช้าออกนะครับ คือเราหมุนออกมา มันจะมีลมดันมาพูดพูดพูดครับ ตัวนี้ยังไม่ดันได้อะไรครับ ตัวคานหน้าเนี่ยมันจะดันมากครับ เพื่อนๆลองดูว่าพอเราเติมมันน้ำมันแค่นี้เองครับ แค่นี้ แล้วมันจะมีพื้นที่ว่างเปล่า เวลามันปั่นก็ จะมีอากาศขึ้นมานะครับ ถ้าน้ำมันดีๆหน่อยก็มันก็ไม่ค่อยมีครับ ถ้าน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็มีครับ นี่ผมก็เจาะแบบนี้แล้ว เจาะใส่แป๊บแล้ว เมื่อวันก่อนครับ ผมลืมคลายน็อตตัวนี้2 วัน ดันลงมาเลยครับน่ารอยยังมีอยู่เลยครับ เกือบแตกครับ แต่ว่ามันไม่แตกครับ ผมไม่ผมคลายน็อตตัวนี้ทันซะก่อนนะครับ ที่จริงซีลแตกนะครับ แต่ว่ามันเกือบแตกไปนะครับ แต่มันไม่แตกนะครับ มันเป็นรอยผลักน้ำมันออกมาเลยครับ แต่ว่าก็ไม่รั่วนะครับ หายไปแล้ว คือทุกวันนะครับ ผมจะ ขันน็อต ตัวดุมครับ ตัวที่เขาใส่น้ำมันดุมเนี่ยผมจะขัน หมุนล้อขึ้นมา มันอยู่ข้างบน มันจะขันเรา ไล่ลมออกหมดเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อรถมาใหม่ๆนะครับ ที่อยากจะยืดอายุการใช้งานของซีลล้อหน้านะครับ ก็ลองเอาวิธีของผมไป ทำดูก็ได้ครับ จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่การตั้งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะใช้แบบเดียวกันหรือเปล่าครับ ว่าจะใช้ มันเติมน้ำมันครึ่งเดียวเหมือนแบบนี้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับการตั้งไม่เคยใช้ครับ ถ้าเป็นการหน้าจอห์นเดียเป็นเมสซี่โฟคูสัน แชมป์พวกนี้ ก็ได้ครับเพราะมันเป็นคันหน้าตรงเหมือนกันครับ ก็นำแนวทางของผมไปใช้ดูครับ ถ้าท่านใดอยากยืดอายุการใช้งานของซีโลน่านะครับ คือ ถ้าเราไปทำงานป่าทรายครับหลายๆคนน่าจะทำเป็นแล้วแหละครับตัวนั้นนะที่คือฉีดน้ำในเพลานะครับในบ่าจีนร่องจีนอะไรอย่าให้ดินมันเข้าไปครับ นี่ทำให้ซีลรั่วครับ นี่ครับผมหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้ว่าขันลมตัวนี้บางคันก็ไม่เจาะมานะครับทุกคันจะไม่เจาะนะครับ ถ้าเป็นคันหน้านิวหรือเป็นการาลูก็จะไม่เจาะมานะครับ นี่ผมมาดัดแปลงเอาเองนะครับเนี่ย <laughs> ผมขี้เกียจจะลงมาขันลมไล่น็อตนะครับเลิกขันน็อตไล่ลม <laughs> พูดผิดแล้ว ผมขี้เกียจจะลงมาเพราะตอนเที่ยงมันร้อนนะผมนั่งในตู้ ผมก็มาไล่ลมที่บ้านตอนเย็นที่หัวดุมตอนนั้นก็พอครับ แต่ว่าน้ำมันมันนานและบางคันก็ยังไม่ตายนะครับมันจะดันแรงมากครับเหมือนมันหมดอายุไปแล้วครับ เหมือนกับว่ามันนานเกิน ดันแบบว่าน้ำมันเนี่ยผลักออกมาเลยครับ น้ำมันมันเก่านะครับบางคันนะมันถึงระยะตายมันก็ไม่ตายมันก็จะผลักซีลนะ ดันจน น้ำมันเนี่ยออก กระเด็นทั้งล้อครับ เดี๋ยวก็เจาะรูระบายไปที่เรียบร้อยครับ มันจะต้องไม่ได้มาขันน็อตตัวนี้ปกติมันจะขันทุกวันนะครับน็อตตัวนี้เนี่ย ตอนเย็นๆครับ ลมดันพูดพูดพูดออกมาเนี่ย ส่วนอีกคันนะครับ คันนี้มันมีมาให้แล้วนะครับคันหน้า ZF เนี่ย มันจะเจาะไม้ตรงนี้ตรงคานเลยนะครับ นี่ครับ ซีลก็ไม่รั่วครับ โอเคครับ นี่ครับก็คือการ ดูแลรักษาซีลเพลาหน้าของผมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวการดูแลรักษาตรงไหนก็ บอกกันมาได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ